สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel May Tarot นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคนกดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วใครจะกดให้ของขวัญก็ขอบคุณมากนะคะ ก็ random นะคะ อัปเดตนะคะ คุยกันล่าสุดนะคะเขาคิดยังไงนะคะ ตั้งแต่คุยกันล่าสุดแล้วก็ตอนนี้เขาคิดยังไงบ้างนะคะ ขณะสับไพ่ก็นึกถึงหน้าเขานะคะ ดูเป็น random ก็ถ้าตั้งใจนึกถึงหน้าเขาจริงๆไพ่เขาก็ออกมาได้นะคะ ถ้าดูแบบละเอียดก็ดูส่วนตัวนะคะ นึกถึงหน้าเขาค่ะนะ ดูว่าคุยกันล่าสุดเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ เด็กถือถ้วย เขาเขินนะ เด็กถือถ้วยเขาดีใจ ดีใจแต่ไม่ยอมแสดงออก ดีใจแต่ไปแสดงออกเหมือนพอคุณหันหลัง หรือว่าสมมติว่าคุยกันไปจะเป็นทางโซเชียล ถ้าหากว่าคุยกันไปก็แบบเหมือนคล้ายๆแบบหันหลังแล้วก็แบบไปกรี๊ดหรือว่าไปแบบแอบยิ้มดีใจมีความสุขนะคะ แต่ว่าแบบไม่แสดงออกมาให้คนรับรู้นะ ดอกไม้บานเลยอย่างเนี้ยนะคะ ก็ดีใจนะคะ ดีใจที่ได้พูดคุยกับคุณไป รู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ Temperance นะคะ รู้สึกสมดุล รู้สึก balance ขึ้น รู้สึกแบบใจเขามันเบาขึ้นนะ รู้สึกมันเคลียร์นะคะ แล้วก็แบบ มีความเอ็นดูคุณ รู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ หนึ่งเหรียญค่ะนะหนึ่งเหรียญก็เหมือนแบบขอบคุณด้วยขอโทษด้วยแบบนี้ค่ะนะคะจริงๆก็ก่อนหน้านี้มองว่าอาจจะมันเป็นหน้าที่น่าเศร้านิดนึงนะคะ ก็คืออาจจะรู้สึกคิดถึงคุณมากๆ ทีนี้พอได้คุยกับคุณไป หรือบางคนก็แค่มาเห็นภาพคุณด้วยนะแต่ว่านี่หัวข้อ random เนาะคุยกันล่าสุดรู้สึกยังไงนะคะ ก็แบบรู้สึกดีใจที่คุณยังคุยกับเขา รู้สึกดีใจที่คุณเคลียร์กับเขา แล้วแบบอธิบายให้เขาฟัง ต่อให้เขาจะนิ่งก็ตาม แต่ว่าเขาดีใจมากๆเลย แล้วก็แบบขอบคุณนะที่แบบว่า มาเปลี่ยนวันนี้ให้เป็นวันที่ดีเพราะคุณเลยอะไรแบบนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะสามไม้เท้านะคะ <laughs> เขาดีใจอะเป็นไพ่ที่แบบคุณไม่เห็นด้วยนะคนหันหลังแต่ละใบที่ขึ้นมาเนี่ยแอบแอบแอบหมดเลยนะคะ ก็เหมือนกับว่า อีกหนึ่งก็ลักษณะเข้าแผนเขาละนะเข้าทางเขาแล้วนะคะ อะไรแบบนี้นะ แต่ว่าก็เป็นไพ่ที่รู้สึกดีใจ รู้สึกปิติขอบคุณนะที่แบบเธอเข้าใจฉันอะไรแบบนี้ค่ะ หนึ่งไม้เท้านะคะ มี passion ขึ้นมาเลยนะคะ คุณนะคะ วันที่คุณคุยกับเขาไปล่าสุด หรือจะเป็นวันนี้ก็ได้นะคะ ก็คุณแบบเหมือนทำให้เขามีความสุขสนุกสนานในวันนี้เลย หลังจากที่คุณได้คุยกับเขาไปนะคะ หรือจะเป็นวันก่อนก็ได้ ก็เนี่ยมี passion ขึ้นมาเลย มี passion ในการใช้ชีวิตเลย รู้สึกแบบโลกนี้มองอะไร ก็แบบมีความสุขไปหมด คุณมีอิทธิพลต่อใจของเขามากนะ ถ้าไพ่ขึ้นลักษณะนี้นะ เหมือนคุณแบบ you make my day อะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบคุณทำให้วันของฉันเป็นวันที่ดี วันที่สดใส อะไรอย่างเงี้ย นะคะ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณไหม เขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง อัศวินถือเหรียญเขารอทานข้าวกับคุณอยู่นะ ยังเป็นความคิดแบบเนี่ย random อะนะ ก็คืออัศวินถือเหรียญเขาก็ยังรอคุณอยู่นะ เขายังรอร่วมโต๊ะกับคุณอยู่ หรือว่ารอเจอคุณอยู่นะคะ หกไม้เท้าแล้วก็สี่ไม้เท้า เขารักคุณนะ อาจจะแบบเนี่ยรักแบบก็ในการสื่อสารกันล่าสุดเนี่ยแหละค่ะนะ เพราะหกไม้เท้าเนาะ เหมือนแบบคำว่าในที่สุดอะไรอย่างเงี้ย เหมือนจริงๆคนคนนี้ก็ต้องการใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจเขาจริงๆนะคะ เพราะว่ามองว่าเขาก็อาจจะรู้ตัวเองแต่อาจจะไม่ได้ชอบนิสัยของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันเหมือนมีคุณเนี่ยนะที่แบบรู้ใจเขาจริงๆเลย แล้วก็เหมือนแบบอย่างที่บอกเลย มันมีแต่คำว่าดีใจขอบคุณปลื้มปิติ รู้สึกเหมือนแบบเนี่ยคุณเป็นคนที่รู้ใจที่สุดเลยนะคะ จะทำอะไรก็คือเหมือนแบบเขาอยากกลับมาอยู่กับคุณนะคะ อยากกลับมาเป็นแฟนคุณ อยากกลับมาคบกับคุณ อยากเดินทางร่วมกันไปกับคุณ อยากให้คุณไปอยู่ใกล้ๆเขานะคะ เขามีเรื่องราวที่จะเล่าให้คุณฟังมากมาย หรือว่าอยากจะทำกิจกรรมร่วมกันกับคุณ เขารู้สึกยังไง มีอะไรจะบอกคะ ราชินีถือเหรียญคุณเป็นคนที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำตัวแบบไหนกับเขานะ เนี่ยนะคะ ต่อให้บางครั้งเราจะคุยกันมันไม่เข้าใจกัน หรือมีเรื่องราวที่แบบจะต้องแก้ปัญหากันนะคะ แต่คุณก็เข้าใจเขาที่สุดเลย คุณไม่ทิ้งเขาไปไหนเลยอะ คุณเป็นบ้านของเขาอะค่ะ เก้าไม้เท้า ก็มันเบาลงแล้วนะ มันไม่มีไม้ไม่มีอะไรนะ มันเป็นเชือกนะคะ ก็ตอนนี้เขาเหมือนแบบรู้สึกผ่อนคลายขึ้นนะคะ หลังจากที่คุยกับคุณไป แล้วเขาจะทำอะไรไหม เขาจะทำอะไรหรือเปล่า 8เหรียญค่ะนะ กำลัง plan นะคะ plan ที่วางแผนที่จะทำ ที่จะคุยกับคุณ ที่จะแบบ ที่จะอะไรคะ8เหรียญสานความสัมพันธ์ต่อ5ถ้วยนะแก้ไขอดีต เขาอยากแก้ไขอดีตค่ะ Tower นะ อดีตที่เราพังกันไปจบกันไปเรื่องราวรุนแรงที่ทะเลาะกันหรือการไม่เข้าใจต่างๆเขาอยากแก้ไขตรงนั้นนะ8ถ้วยเนี่ยค่ะนะ อยากเริ่มใหม่นะคะ อยากเคลียร์แบบ อยากเจอกันแล้วเคลียร์อีกรอบหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบว่าเขาคิดถึงคือมันเป็นความทรงจำด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะตอนที่มีกันอยู่นะคะ เขาจะทำอะไรคะ Hangman ค่ะนะเขาจะไม่ไปไหนจะไม่ไปจากคุณอีกแล้วนะคะ จบละนะ The Sun จะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะจะกลับมาเหมือนกับว่า คือ เรื่องเก่าจบไปอะหรือว่าก็คือจะกลับมาแก้ไขอดีตนะคะแก้ไขอดีตที่แบบมันพังไปก่อนหน้านี้นะคะก็คือว่า The Sun จะเริ่มต้นใหม่เนาะคุณคือความสุขของเขาคุณคือ The Sun ของเขานะคะเพราะฉะนั้นก็นะต้องมีคุณอยู่ในชีวิตชีวิตถึงจะไปต่อได้แค่พูดคุยกับคุณแค่เห็นหน้าคุณนะคะก็มีความสุขแล้วแล้วเขาก็ขอบคุณมากๆเลยที่คุณเข้าใจเขาแล้วก็ยอมคุยกับเขาแล้วก็แบบยอมที่จะลดอีโก้ของตัวเองเพื่อไปคุยกับคนแบบเขา <laughs> จะแบบไหนก็ตามนะคะเหมือนแบบคุณเข้าใจเขาที่สุดเหมือนคุณรู้จักเขามากกว่าตัวของเขาเองด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ จริงๆเขาก็ต้องการแค่นี้แหละนะเหมือนแบบ ความสุขอะนะคะแล้วก็คนที่เข้าใจเขาจริงๆนะคะก็ อยู่ที่คุณนะคะว่าจะยังไงกับความสัมพันธ์นะเข้าใจเขาแล้วเราก็ต้องเข้าใจตัวเราด้วยแต่ว่ามองเห็นว่าคุณรู้จักตัวเองเป็นอย่างดีแล้วก็เลยแบบคุณเป็นคนที่มีเมตตานะคุณเป็นคนที่เข้าใจคนแล้วก็คือเป็นคนที่แบบไม่ใช่แค่เข้าใจแฟนนะแต่ว่าคนรอบข้างเนี่ยคุณแบบ คุณน่าจะเป็นคนที่มีแบบเพื่อนเยอะหรือว่าถ้าไม่ได้มีเพื่อนเยอะก็คือมีคนที่เกรงอกเกรงใจคุณมากๆเลยนะคะพร้อมจะยื่นสิ่งดีๆให้คุณนะคะรวมไปถึงคนคนนี้ด้วยแบบนี้นะก็โอเคสิ่งที่เขาทำได้วันนี้ก็คือเขาขอบคุณที่ยังรักกันนะแล้วก็จะกลับมาแก้ไขอดีตทำให้ปัจจุบันอนาคตมันดีกว่าเมื่อวานประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ